สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปัทมาไหลนับข้าราชการครูโรงเรียนบ้านคลองใหญ่ ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว หัวหน้างานบริหารทั่วไปค่ะ ที่โรงเรียนนะคะใช้แนวคิดในเรื่องของการผนึกกำลังค่ะ เพราะว่าผนึกกำลังแล้วเราก็ต้องมามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็การมีส่วนร่วมด้วยค่ะ ค่ะที่โรงเรียนนะคะก็จะมีโครงการความสัมพันธ์กับชุมชนนะคะ ซึ่งก็จะมีประโยชน์มากในการที่โรงเรียนได้ ถ่ายทอดหรือว่าประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงเรียนให้กับชุมชนได้รับทราบ แล้วชุมชนก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนด้วยค่ะ สำหรับที่โรงเรียนนะคะได้ผลดีมากนะคะ เพราะว่าในแต่ละโครงการของเราเนี่ยเราจะต้องประเมินกิจกรรมนะคะประเมินกิจกรรมของโครงการว่า ประสบผลสำเร็จแค่ไหนสำหรับโครงการความสัมพันธ์กับชุมชนนั้น ประสบความสำเร็จ 100% ค่ะ เพราะว่าชุมชนนั้น เข้ามามีส่วนร่วม เข้ามา ให้ความร่วมมือค่ะให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะในเรื่องของ เงินอุดหนุนนะคะในเรื่องของการ เป็นค่าเล่าเรียนนะคะหรือทุนการศึกษาให้กับเด็ก ในเรื่องของโครงการอาหารกลางวันชุมชนก็จะเข้ามาแบบ มีอาหารอะไรก็คือเอามาเสริมให้กับโรงเรียนด้วยแล้วก็ยังมีในเรื่องของการ เป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนด้วยค่ะเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กในโรงเรียนด้วยค่ะ ก็จากที่กล่าวมาแล้วนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการ ให้ความรู้เป็นวิทยากรให้กับเด็กโดยที่ไม่คิดค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เสียสละในเรื่องของเงินอุดหนุนโครงการอาหารกลางวันนะคะแล้วก็ในเรื่องของให้ทุนการศึกษากับเด็กด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือในเรื่องของการสอดส่องดูแลซึ่งทางชุมชนนั้นเข้าใจกับโรงเรียนและโรงเรียนก็มีความเข้าใจให้กับชุมชนจึงสามารถที่จะเชื่อมโยงและประสานงานในการดูแลเด็ก ทั้ง อยู่ที่บ้านและก็ที่โรงเรียนค่ะ ซึ่งความต้องการจริงๆของโรงเรียนก็คือในเรื่องของอยากให้ผู้ปกครองนั้นดูแลเด็กค่ะในขณะที่อยู่ที่บ้านซึ่งโรงเรียนก็ได้รับจากผู้ปกครองอยู่แล้วแล้วก็อยากให้ผู้ปกครองนั้น ได้ดูแลสอดส่อง ดูแลพฤติกรรมของบุตรหลานของเขาในขณะที่อยู่ที่บ้านอย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ ความต้องการของชุมชน ที่ต้องการให้โรงเรียนได้กระทำนะคะ ก็คือในเรื่องของการ ดูแลเด็กนักเรียนในระหว่างที่อยู่โรงเรียน เพราะว่า ผู้ปกครองยังไงก็ต้องห่วงบุตรหลานของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องนี้โรงเรียนก็ดูแล สุขภาพอนามัยของเด็กเป็นอย่างดีค่ะ รวมทั้งในเรื่องของการให้ความรู้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักให้กับเด็กโดยสม่ำเสมอมาค่ะ ครูมีความเชื่อว่าจากการที่เราสร้างเครือข่ายอันดีระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครองและก็ชุมชนเนี่ย ช่วยให้ครูเนี่ยเข้าถึงและเข้าใจบริบทของตัวเด็กมากยิ่งขึ้น และเมื่อสถานศึกษาได้พลังจากชุมชน ได้พลังจากผู้ปกครองมาช่วยในเรื่องของการจัดการศึกษา เราก็จะได้การศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของทุกคน